นี่ถ้าเป็น
ฝรั่งนี่เขากล้าทำนะแต่บ้านเราไม่กล้าแกล้งกันอย่างนี้
ครับ ดูอันนี้ดูมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันครับ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากนะคะอ่ะพูดพูดถึงน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
คือแบบ ครับ ครับ
มีอยู่วันหนึ่งน้องอาร์ตพี่ไปกรุงเทพนั่งรถเมล์ที่กรุงเทพไปเซ็นทรัลลาดพร้าวที่พี่ชื่นชอบไปประจำ <laughs> ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์จะต้องไปกรุงเทพคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ นี่ไม่ได้เลยเป็นอะไร ครับ ครับครับครับ
ก็ไปแล้วก็ขึ้นรถเมล์หูยแล้ววันนั้นรถเมล์แบบคนเยอะมากขนาดจุ่มขึ้นไปเนี่ยนะพี่พี่ขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้นั่งก็ยืนแล้วทีนี้ยืนเอา
ยืนเอา อืม
นะคะแล้วก็คนเยอะมากแล้วอยู่ดีๆรถเมล์จอดอยู่ป้ายเนี่ยมีคนขาด้วนสองข้างค่ะคุณผู้ชม
ครับ คน คนพิการเนี่ยนะครับ
ค่ะขึ้นรถมา
โอ้
โอ้แล้วก็ทุกคนก็มองหน้ากันก็ไม่มีใครลุกไม่มีใครลุกให้ให้คนนั้นนั่ง
อ้าว
ค่ะพี่จะลุกก็อืม
พี่ลุกไม่ได้เพราะพี่ยืนอยู่
พอพี่ยืนดู
เออ เมื่อกี้พี่บอก
พี่จะลุกได้ยังไง
<laughs> ใช่
ใช่แต่ทีนี้นะมีอยู่คนหนึ่งเป็นฮีโร่มากเลยเนาะอาร์ตเขาลุกให้คนขาด้วนนี่
ทำไมเขาใส่หน้ากากมี
เขาไม่ได้มีหงอนเหมือนมดแดงนะ
อ๋อ ไม่ใช่ อ้าวแล้วพี่บอกฮีโร่ อ๋อไม่ใช่ฮีโร่แบบนั้น
ก็คือฮีโร่ก็แบบเป็นฮีโร่สำหรับคนพิการคนนั้นก็คือว่าอยู่ดีเขาลุกแล้วเชื่อไหมว่าคนในรถนี่ร้องกรี๊ดกันแบบโอ้โหเสียงดังมาก
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ คือแบบว่าตบมือกรี๊ดให้ฮีโร่สำหรับคนนี้
กรี๊ดแบบโอ้โห บางคนนี่กรี๊ดเหมือนคนเป็นบ้าไปเลยอะค่ะ
โอ้โห นี่เขาแสดงความใส่ใจถึงขนาดนั้นเลยครับ
ขนาดนั้นเลยอะ ใช่เลยค่ะ
เพราะ อ้าว เพราะอะไรถึงกรี๊ดถึงขนาดนั้น
เพราะว่าคนที่ลุกเนี่ยเป็นคนที่ขับรถเมล์ค่ะในขณะที่รถเมล์กำลังวิ่งอยู่
อ้าว เอาโถ่เอ้ย
เป็นแต่พี่ไม่ได้กรี๊ดนะน้องอาร์ตพี่ไม่ได้กรี๊ดพี่กระโดดลงรถเมล์เลย
อ๋อ พี่ใจถึงมากเลยพี่ชุบ โอ้โห
กระโดดลงรถเมล์ก่อน
เออ มันก็น่ากรี๊ดอยู่แหละไปผมอะ โอ้โห
แล้วคุณผู้ชมก็ถ้าถ้าเจออะไรคลิปดีก็เอามาให้เราบ้างเนาะเราจะได้มาให้ดูกันหัวเราะขำๆกัน
อ่าครับ อ่าครับเนี่ยใช่ ก็รายการเรานี้ก็สามารถส่งคลิป
ส่งคลิปมาได
มามาคลิปที่น่าสนใจส่งมาให้เราได้
้ อะไรก็ได้ก็บอกกันสะกิดกันว่าไปเจออะไรตลกๆเนาะ
ครับ ครับผม อืมไม่ไม่จำเป็นต้องตลกก็ได้ไหมพี่จุ๋มมีสาระ
หรือ อะไรที่มันสาระแปลกๆเอามาเผยแพร่กัน
นำความรู้อะไรเงี้ย คือได้ได้ได้หมดนะครับ
ได้หมดนะคะหรือว่า
ครับผม
มีเรื่องเล่าตลกๆก็เล่าให้ฟังกันบ้าง
ครับ
จะได้หัวเราะด้วยกัน
เอางี้
อ่ะน้องอาร์ต
พอพูดถึงผมขอเข้าเรื่องนี้ดีกว่า ตอนนี้กำลังฮิตเลย เรื่องไสยศาสตร์
อุ้ยพูดแล้วขนลุก
คือแบบว่าสยอง
<laughs> พี่เริ่มปวดท้องแล้วน้องอาร์ตเร็วๆ
<laughs> แหมแหมแหมมีเร่งเวลา อ่าครับ ไอคลิปที่ผมจะนำเสนอต่อไปเนี้ย
<laughs> ค่ะ
มันเป็นคลิปเกี่ยวเรื่องคนเล่นของพี่
โอ้
เป็นคนเล่นของเงี้ย พอเราเล่นไปทำร้ายใครเงี้ย ยังไงของมันจะต้องเข้าตัวกันก็ตามตำราที่บอกว่ากรรมนั้นตามสนอง
ของก็มาเข้าตัว สนองกรรมใดให้กันไปก็โดนกันไป
ครับ อ่าของเข้าตัว
ของเข้าตัวเป็นยังไงเป็นเป็น
อันนี้เป็นมนต์ดำ
เหมือนที่เราเคยดูในทีวีหรือเปล่า
เหมือน
เอาทิมทิมเอาเข็มทิมทิมหุ่นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
อ่าอย่างนั้นเลยครับ เป็นของมนต์ดำจากแอฟริกา
อ๋อแอฟริกาเขาก็มีไสยศาสตร์เขาด้วย
อ้าวมีดิครับ
เรานึกว่าเขมรเพื่อนบ้านเรามีเยอะมีแอฟริกาก็มีด้วยนะคะ
ต้องเบาๆ เดี๋ยวของเข้าตัวนะพี่
โอ๊ยตายแล้วอย่าพูดดังคุณผู้ชม
เบาๆเบาๆไปครับ
ไปเราไปดูกันค่ะ
นี่แหละครับ นี่
อุ๊ย อุ๊ยเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออธิบายคลิปก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะน้อง
ก็คือที่ที่เก้าอี้ของเราเนี่ย ที่เก้าอี้ที่เขานั่งเนี่ย
ค่ะค่ะ
ครับ จะมีไฟฟ้าสถิตเล็ก ๆ อยู่แต่เดี๋ยวเขาอธิบายไปดูก่อนตอนนี้
อืม ไปดูอ่ะ
อ่า นี่ก็คือ
แล้วมีหุ่นหุ่นเหมือนที่เขาจิ้มจิ้มกันว่าเจ็บอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
อ่าเนี่ยหน้าม้า ใช่ ใช่หน้าม้าของเราเอง ผู้ชายคนนี้
อ๋อ
อ่ะ
คืออ๋อเป็นหน้าม้า
อ่าเวลาพอจิ้มแล้ว
โดนจริงๆ
อ่า
อะไรอย่างนี้
ใช่ครับนี่ให้คนลอง
อ่ะลองให้เล่นเล่นดูสนุกสนานอ่ะหมุนหมุนหมุน
ให้หมุนก่อนด้วยมีหลอกให้หมุนก่อนด้วย จิ้มอ่าน่ามันได้เห็นผลจริงอะก็เหมือนแกล้งได้คนก็ชอบใจ
โอ๊ยโอ๊ยเขาเจ็บมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เขาเจ็บจริงหรือเขาแกล้งโอ้
ก็เป็นหน้าหมาพี่โอ้มีขวดน้องขวดน้ำกระเด็นมีชงมีชี้
อ๋อ น้อง น้องตกใจ อ๋อ อ๋อแล้วก็
อ่านี่แหละครับ แต่นี่แหละครับกรรมสนองของเข้าตัวครับ
โอ้ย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 
นะที่ผมบอกที่ผมบอกว่า
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาเขาเล่นกันง่ายๆอย่างนี้เนาะแล้วเราก็พี่เห็นแล้วก็ตกใจกับเขาไปด้วย
อ่าครับ จะมีจะมีเหมือนไฟช็อตเล็กๆ
อืมอุ้ยอุ้ยคนนี้เขาเป็นเยอะเขาโดนเยอะโอ้ตายแล้วตายแล้วคุณผู้หญิง
<laughs> คือตกใจมากกว่า คือไม่ได้ร้ายแรงแต่ตกใจมากกว่า
ก็เหมือนเหมือนอะไรนิดหน่อยเหมือนมดกัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้ว
อืม อ่าคงจะประมาณนั้นนะครับ
นี่แหละคนคนเล่นของก็ถ้าใครให้เล่นอะไรก็
นี่ครับ นี่แหละครับ
ก็ก็อย่าไปเล่นกับเขานะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวของมันจะเข้า
ใช่ เข้าตัวครับ
เห็นไหมคะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ถึงตัวครับผม
นะคะ
เป็นไงครับ คือจริงๆอ่ะมันเป็นคลิปแกล้งพี่จุ๋มแต่แกล้งอ่ะไอไอสิ่งเหมือนวัสดุอุปกรณ์ที่เอามาใช้
คลิปแกล้งกัน
ต้อง
เขาเขาเขาร่วมพี่เห็นบางคนเขากระโดดแบบน้องอาร์ตเขามีเซฟมีอะไร
ผมว่าผมว่าตกใจมากกว่าทีมงานกับคง save save มาแล้ว
อืมแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก
อ่าใช่ครับคงจะแบบสะดุ้งกึกกึกกักกักคงไม่ใช่ไฟแรงสูงที่มาช็อตตายอะไรเงี้ยไม่ใช่
นะคะ ตก ชอที่ที่หัวหยิกคนคนที่เป็นหน้าม้าหัวหยิกได้โดนมาก่อนหรือเปล่า
ครับ
ไม่ใช่น้องอาร์ตไม่ได้โดน
ไม่ใช่
หัวเขาหยิกเอง
บ้าเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> แหมผมก็คอยตามพี่จุ๋มตลอด
นะคะน้องน้องอาร์ตได้ได้ใช้บัตรประกันสังคมมาหรือยังเป็นยังไง
ครับ ผม ก็ใช้บ้างครับตอนป่วย
ตอนป่วยนะคะเราก็ใช้กันไปแล้วก็ใช้บัตรประกันสังคมนี่ต้องไปกับใครไปเซเว่นหรือโรงพยาบาล
ครับก็ไป ไปเซเว่นก็ไปถามทางว้าย
ไปหาคุณหมอ
ครับ
นะคะคุณผู้ชมเราก็ต้องไปหาหมอหาอะไรกัน
ไปไปผมป่วยผมก็ไป
เขาไปนะคะ
ผมมงผมเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอย่างเงี้ยผมก็ไป
ไปหาหมอหมอหมอเวชกรรมอะไรแบบนี้หรือเปล่า
หมอนวดแผนโบราณนี่นะครับบางทีแบบเราออกกำลังกายมามันเมื่อยไงครับใช่
อืมแล้วก็ปวดเมื่อยใช่ คุณผู้ชมคะเวลาเราไปเราก็จะเจอเปิดประตูไปแล้วก็เจอคุณหมอ
ครับ
ใช่แต่ถ้าเราเจอคุณหมอที่ไม่ได้นั่งโต๊ะล่ะคะแต่ไปนั่งอยู่บนอย่างอื่นเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูไปดู
อ้าว ไปไปไปด้วยกัน
คลิปนี้ก็เป็นภาพจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนะคะถ้าเปิดเข้าไปแล้วเจอแบบนี้คุณผู้ชมจะทำยังไงนะคะแล้วก็ไปดูคนคนที่ที่ในคลิปเนี่ยเขา
อ๋อ อ้าว เปิดประตูมาอีกที หมออยู่ในห้องน้ำแล้ว อ๋อ คนผู้ชายเป็นหมอคน
ใช่
พี่ผู้หญิงนี่เป็น
เป็นพยาบาลที่ที่อยู่นะคะห้องของคุณหมอก็คือคอยจัดเวรก็ปวดหัวหายปวดหัวหรือเปล่า
อ๋อ นี่ก็ผู้ป่วย อ๋อ นี่เหรอแกล้งคือแบบว่า
ใช
อ๋อ
่ ก็อ่ะครับไปหาคุณหมอได้เลยค่ะใช่คุณหมอได้เลยประตูข้างหน้าค่ะเปิดเข้าไปเลยเปิดเข้าไปก็พังคุณหมอไม่ได้นั่งอยู่บนโต๊ะคุณหมอนั่งอยู่บนชักโครก
อ๋อนี่เชิญเชิญพบหมอได้เลยอ๋อ อ้าว อ้าว โอ้
คุณหมอปวดทุกข์ปวดทุกข์อยู่แล้วดูแต่ละคนเขาจะงงเฮ้ย
งงดิพี่โอ้โหจริงๆโต๊ะทำงานหมอ มันต้องมีโต๊ะหมอโต๊ะคนไข้
พี่ไม่แน่ใจนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าเขาเขาเขาคิวเยอะถึงขนาดว่าจะต้องนำห้องน้ำมาอยู่ในห้องตรวจ
ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมผมจะบอกกับหมอเลย
ขนาดนี้ ว่า
หมอไม่ต้องกด เดี๋ยวผมกดเลยทีเดียว
อ่ะถ้าทำอาร์ตน้องอาร์ตเป็นถ้าเป็นน้องอาร์ตเจอทำไงเข้าไปเปิดเจอคุณหมอกำลังนั่งอยู่
ถ้า ถ้าเป็นผมเจอครับ
ก็คุณหมอคุณหมอไม่ต้องกดเดี๋ยวผมจัดการทำความสะอาด
<laughs> อันนั้นผมล้อเล่นก็คงตกใจพี่จุ๋มเออ จริงๆต้องเป็นห้องตรวจเราดิ
แต่ถ้าพี่เปิดไปครั้งแรกพี่ต้องรีบบีบจมูกก่อน
เพราะว่า
เพราะว่าพี่ว่ากลิ่นมันต้องโอเคมาก นะคะ
เอาครับ
โอ้ดูกันไปคลิปนี้สนุกสนานกันไปอ่ะน้องอาร์ต
ครับ